ลูกแก้ว ลูกเดียวเนี่ย ก็พอจะเดาได้ว่า เอาไปใช้ในการ เสี่ยงทาย ดูโชคชะตา พวกอาชีพ คนที่เป็นหมอดูก็เอามาใช้ แต่ถ้ามันมีสองลูกล่ะ เอาไปใช้อะไรได้ สองลูกด้วย อันนี้มันมีแค่นี้ไม่ใช่ว่า มี เหมือนกันทั้งสองลูกอันนี้ไม่เหมือนกันแต่ ก็ไม่ได้เสียประโยชน์อะไร อย่างเนี้ยพอใส่เข้าไป สมมติมีอันนี้เป็นปลอกหมอนเนี่ยอย่างเงี้ย ก็ใส่เข้าไป ในปลอกหมอนหรืออะไรก็ได้ใส่เข้าไป นะ อันนี้นี่ใส่แล้วก็ มัดให้แน่น มัดให้แน่น มันก็จะได้รูปลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวจับมัด ก่อน มันไม่กลิ้งไปทางไหนแล้ว อย่างนี้เรา เอาไปทำอะไร เสร็จแล้วก็เอาศีรษะนี่วางเนี่ยนี่ทาบให้อยู่สมมติว่าอันนี้เป็นคอมันก็จะลงตรงคอสำหรับกด ตรง คอตั้งแต่ซอกหูลงมาจนกระทั่งถึงคอถึงหลังตลอดจนกระทั่งถึงเอวใช้ โดยการ ตัวเรานอนทับไปข้างบนเนี่ยคือกดทับเป็นการนวด กด โดยไม่ต้อง ใช้ใคร มานวด เราก็ช่วยตัวเองในการ ทำให้เส้นมันคลายให้เส้นมันหย่อน ไม่ให้ ปวด โดยเฉพาะมันจะเข้าล็อกดีเลยถ้าหากว่า ใช้ศีรษะพาดไว้บนเนี้ย จะนานเท่าไหร่ก็ได้ หรือ ว่าใช้ เป็น หมอน หนุนศีรษะแทน หมอนธรรมดาซึ่ง คนที่เป็นโรคปวดต้นคอปวดหัวไหล่นี่ถ้านอนหมอนธรรมดา ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่า มันจะมีความนุ่มแล้วก็จม ไป ถ้านอนโดยวิธีนี้ได้ แม้ว่าแรกๆจะ รู้สึกว่า แข็ง ทนไม่ได้แต่นานๆไป จะชิน แล้วจะรู้สึกได้เองว่า มันทำให้ เส้นนั้นคลายสบาย